จะหมุนทำไมอ่ะไม่รู้ <laughs> สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะอยู่กับตุ๊กตูนสุดซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากทุกคนค่ะเปรี้ยงเปรี้ยงปรังปรังเพราะฉะนั้นนะคะเราก็เลยมาที่นี่ค่ะกับศูนย์รวมนะคะรถยนต์นะคะที่ใหญ่ที่สุดในย่านหลักสี่แจ้งวัฒนะค่ะกับวชิระยนต์รถยนต์มือสองค่ะที่นี่นะเขามีรถยนต์เยอะมากมายเลยค่ะ 200 กว่าคันทีเดียวแล้วก็อยู่มานาน 20 ปีแล้วค่ะ แล้ววันนี้ค่ะตุ๊กตูนะคะก็เอาใจนะคะเหล่าวัยรุ่นนะคะวัยมันทั้งหลายค่ะ เพราะว่ารถที่กำลังจะรีวิวนะคะบอกเลยว่าวัยรุ่นต้องชอบ วัยรุ่นต้องว้าวค่ะ กับคันนี้นี่ โอ้โห Ford Focus 2.0 รุ่น S Turbo ค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 cc ค่ะ Sport Hatchback โอ้โห คันนี้นะคะ ปี 2013 นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่านะคะ เอาใจวัยรุ่นไม่พอ สายสปอร์ตก็ต้องมาแค่สีนะคะ ก็แสบมากๆแล้วค่ะ ทุกคนคะแอบเห็นข้างในแล้วใช่ไหมว่าข้างในเนี่ยนะคะ จะสปอร์ตยังไง ถ้าอยากเห็นแล้วไปดูกันเลยค่ะ วัยรุ่นจ๋าตอนนี้นะคะ เข้ามาอยู่ข้างในฟอร์ดคันนี้แล้วนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคนดูนะ คือดูสิ detail การตกแต่งตรงคอนโซล หน้าปัดทุกอย่างนะคะสปอร์ต สปอร์ตนะจ๊ะ เท่มากๆนะคะ มาดูฟังก์ชันต่างๆกันดีกว่านะคะ พวงมาลัยค่ะ เขาเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ แล้วก็มีปุ่ม Push Start ด้วยค่ะ ใครนะคะที่เป็นสาวกนะคะ ชอบฟังเพลง มีค่ะ เสียบ CD สาย AUX เสียบ USB ได้ค่ะ แล้วก็สำหรับเบาะนั่งนะคะ ก็จะเป็นเบาะ mix นะคะ ผ้ากับหนังนะคะ แล้วก็เกียร์ค่ะ เป็นเกียร์ automatic หรือว่า Auto ค่ะ ส่วนนะคะกระจกนะคะก็เป็นกระจกปรับไฟฟ้าค่ะ นี่เห็นไหม ปรับได้นะคะ ซ้ายขวาแล้วก็ข้างหลังซ้ายขวาเลยนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะคะเขาก็จะมีนะคะที่เสียบนะคะ USB แล้วก็เสียบ AUX นะคะ ก็สามารถเสียบจากตรงนี้ได้เลยค่ะ คันนี้นะคะบอกแล้วว่ามันเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเรามากๆนะคะถ้าเกิดใครนะคะที่จะพากวนเพื่อนนะคะ ไปเที่ยวตามทริปทะเลต่างจังหวัดภูเขาหลายๆวันนะคะ ก็ไปได้ค่ะ เพราะว่าเบาะหลังนะคะสามารถขยับแล้วก็ใส่ของได้มากมายเลยทีเดียวค่ะ และ Ford Sport คันนี้นะคะเขาก็มีระบบ safety ค่ะ Airbag คู่หน้าค่ะ แล้วก็ระบบเบรก ABS นี่เองค่ะ คันนี้วัยรุ่นทั้งหลายทายกันสิคะว่าราคาเท่าไหร่ติ๊กตอกติ๊กตอก ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ 4-5 แสนนะคะ ราคาคันนี้อยู่ที่ 289,000 บาทเท่านั้นนะคะ และทุกคนนะคะก็สามารถผ่อนแบบสบายๆได้นาน แล้วก็ราคาเบาๆตามเงื่อนไขตามนี้เลยค่ะ และถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ ผ่านช่องทางของวชิระยนต์ได้ตามนี้ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ Line แอดเบอร์โทรศัพท์ เว็บไซต์ หรือถ้าเกิดใครอยากจะเข้ามา Test Drive นะคะ มากันได้ตั้งแต่ 9 โมงเช้านะคะ จนถึง 1 ทุ่มทุกๆวันค่ะ ไม่มีวันหยุดนะจ๊ะ วันนี้นะคะหมดเวลาของตุ๊กตุนแล้วจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดกระดิ่งติ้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 งตรงนี้ให้กันด้วยกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ กับที่นี่ Wachirayont Channel วันนี้ตุ๊กตุนลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย